ปึกปักปึกปักปึกปักคุณดูดิคือ step ก็แบบปั๊บ เฮ้ย คือคล่องมากอย่าเพิ่งไปไหนโอ้ยมาดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อน เนี่ยผมทึ่งมากเลยว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาอันนี้คือเขาเรียกอะไรตาลอ่อน เต้าตาลอ่อน
ตาล
แล้วคุณดูมาอีกทีหนึ่ง step ของเขาอ่ะดูดินะปักปัก ดึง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 แล้วแงะ แงะแล้วก็แงะแล้วก็ได้มาเป็น
เต้าตาล
เต้าตาล คุณดูผมอยากรู้จริงๆว่า เขารู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะหมายถึงว่า
อ๋อ
บอกยังไงให้มันไม่โดนอ่ะ คุณทายมาเลยว่าหนึ่งทลายเนี่ย นี่คือเซียนจอมยุทธเลยระดับจอมยุทธเนี่ยเขาใช้เวลาเท่าไหร่ในการริ แล้วก็จอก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 แล้วก็จนมากินเนี่ยใช้เวลากี่นาทีเริ่มยัง10กว่าลูกผมให้10นาทีเริ่ม2 3 4 5 6 7เอาให้ได้กินนะ8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19นับไป19น่าจะได้7ลูกเอาเลยพี่เอาเลยลิเลย
อะไร
ต่อเลยต่อเลยชอเร็วชอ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 เร็วเร็วตึ๊บ2 3 4 5 6 7 8 9จึกโอ้โหกี่ทีกี่ทีเลยกี่ที
เก้า
9ที ปอกตาลที่ดีต้องกี่ที9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมนับผิดเมื่อกี้9แล้วก็เกาะอีก1 1นี่แล้วคุณดูความทึ่งของเขาคือว่าเห็นไหมคือความทึ่งนะคุณปัก ปัก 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 ปักปักแป๊กปอกปอก9ทีพอดีแล้วก็ปึ๊กความทึ่งคือว่าเขาทำยังไงอ่ะให้มันแบบ เอาเลยครับต่อไปเรื่อยๆเลยครับมาเขาทำยังไงให้มันเป็นแบบ นี้ครับมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะครับมาครับเอาได้1 2 3 4 5เริ่มได้รับไปก่อนนับก่อนนะครับนี่แล้วก็ทำยังไงให้มันพอดีร่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะทำยังไงให้มันพอดีร่องปึ๊บปั๊บ เป๊ะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ2 3 9ทีพอดี เขามีเคสอะไรของเขา9ทีพอดีแล้วคุณดูดีพอดี พอดีร่องเขาทำได้ยังไงพอดีร่องเลยเดี๋ยวเราให้เสร็จก่อนเราจะมาถามเขานะพอดีร่องบรรยากาศสดๆนะครับใครเข้ามาหัวใจดวงบางที FC จังหวัดอะไรนะแล้วบอกทีว่าคุณชอบกินเต้าตาลไหมเขาไม่คุยกับผมหรอกเพราะเขาจะรีบนี่ กี่ลูกกี่ลูกกี่ลูกเดี๋ยวเราจะมานับกันนะครับ ไวมากอ่ะคุณดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บกี่ทีสรุปกี่ที
เก้า
เดี๋ยวผมจะนับนะ9ทีจริงไหมเดี๋ยวนับด้วยนับด้วยมานะครับมา
นี่เริ่มอ่อนแล้วเริ่มแก่อ่อนแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่อนอ่อน
อ่อน
ไม่เป็นไร
เรียบร้อยหมดแล้ว
หมดยังไม่หมด
อ่อน
มา
อ่อน
หมดอ่ะหมดสมมติหมดสมมติหมดอัน
หมดครับ หมดแล้วครับหมด
ตัดเลยกี่นาทีตัดเลย
2 นาที 10 วิค่ะ
อ้าวมาเลยขอยืมนาฬิกาหน่อยใช้เวลาในการปอกลูกตาลเนี่ยหนึ่งทลายเนี่ยเมื่อกี้กี่ลูก10 กว่าลูก ใช้เวลาแค่2 นาที ตบมือให้เขาหน่อยครับ คนนี้คือคนที่ตบมือให้คือคนที่ทำช้าที่สุดของที่นี่ คนอื่นใช้เวลานาทีเดียว ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ครับ
คือคนนี้คือคนที่เขามาดูเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรเขาลุมล้อมเพราะว่า ช้าเหลือเกิน
<laughs>
บอกผมทีว่าดูยังไงนะครับว่า เราจะให้มันเฉาะตรงเนี้ยโดนพอดีพอดีอ่ะบอกที
ก็คือมันเป็นตรงยุบตรงร่องเลยนะครับเนี่ย
ลองไหนลองไหน
กระดองนี่ไง
ลองส่วนหรือเปล่า
ไม่ใช่ร่องตาลนี่แหละ
ไหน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 
เนี่ยหนึ่งร่อง
หนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวดู
สองร่อง
สองร่อง
สามร่อง
สามร่อง
เนี่ย
มีทั้งหมด3ร่องแสดงว่าเราคำนวณมาแล้วว่า9ที
ครับ อืม
นี่คือ1
อืม
2 3 4 5 6 7ก็แค่7ดิ
อืมนี่ แปดก็จีนี่เก้า ลองเลยระวังนิ้วนะ
เมื่อกี้2 นาที
ครับ
ใน1ทลาย
ครับ
ตบมือเขาอีกทีหนึ่ง2 นาทีเนี่ย ผมเคยทำล่าสุดเนี่ยเป็นไร่ ได้เป็นไร่เลยน่าลองดูมา9 ทีนะ
เก้าครับ
1
หนึ่ง
2นี่ผมสโลว์ให้ดู
ใช่รอ
2 3อ่ะ3ยังไม่ครบเลยเนี่ย ได้อีกทีไหม
ได้
แสดงว่าเกินอย่างนี้เกิน
เกิน
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่อ่ะ4 4 4 4แล้วโยนไปปั๊บ ปั๊บ
ครับ
ปั๊บ
ครับ
ปั๊บ
ครับ
ขำขำ
เก่งมากเลยเก่งมากไม่น่าเชื่อ
นี่ ขำคนนี้ขำ เจ้าของสวนยังขำ
<laughs> เก่งมาก
สี่เมื่อกี้กี่ทีละกี่ทีละ
ไม่รู้ดูโอ้โหเลยเก่งมากเลยงัดดึงงัดเลยนะ
4
ต้องงัดให้ออกมันไม่ออกโดน
5 มันง่าย มันง่ายมากๆแล้วเรางัด
<laughs> งัดเลยครับงัดเลยครับโอ้โหเห็นเตาแล้ว <laughs> เห็นเตาแล้วเห็นเตาแล้ว
ผมเนี่ยนะไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเหมาตาลเนี่ย ต้องเหมาแล้วทำลายของเขาพังหมดเลยเดี๋ยววันนี้ผมเหมาแจกฟรีได้ทั้งหมดนี่กี่บาทครับ
ไม่รู้
กี่บาทกี่บาทเจ้าของมา เจ้าของกี่บาท
ประมาณ20ถุงประมาณ1,400
ผมเหมาเลยทั้งหมดเนี่ย1,400เดี๋ยวผมเหมาแจกฟรีด้วยเหมาเห็นเลยนะเพื่อจะทำการปอกให้ดูเพราะว่า คือพี่ช้าไงพี่ช้าไปจะเหมาปอกให้ดู ขำอ้าวดูขำ เอิร์ธสดชื่นนี่คือจริงจังที่สุดแล้ว ผมจะเหมาตรงนี้เอาไปแจกฟรีแล้วจะปอกให้ดูว่า2 นาที1ทลาย
ครับ
มันช้าเชิญครับนี่
ผู้จัดการ
2 นาที1ทลายมันช้าเหลือเกิน9 ทีใช่ไหม
ครับเก้าทีครับ
เอาลูกเล็กๆพี่
นี่ลูกเล็กเนี่ยกำลังดีเลย
มา
เก้าเลย
ขอดูช้าๆอีกทีหนึ่งครับ
ได้เลย
ขอพี่ดูช้าๆก่อน
ของผมอ่ะ
เวลาพี่จับเนี่ยเมื่อกี้ผมทำเงี้ยพี่ป๊อกป๊อกแล้วพี่มีเวลาไปดูร่องตอนไหน
โอ้ผมชำนาญครับ
นี่เอาเข้าตัวหรือหันออกตัว
เข้าตัวครับ
เข้าตัวเพื่อจะดูร่องแล้ว
ครับเดี๋ยวดูลองดูเต้ามันไง
1
หนึ่ง
2 3 4ระหว่างที่เราหมุนเราดูไปด้วย
ครับอุ้งมือนี่ครับ
อุ้งมือสัมผัสไปด้วย
ครับ
9 ทีผมขอดูช้าๆนะขอสโลว์เลยนะ
ครับ
ใกล้ๆครับมา1 2 3 2อ๋อเฉียงหน่อยปึ๊บเฉียงหน่อยนี่9 ทีพอดี
อ่ะงัดดิ งัดดิ
เดี๋ยวงัด
แงดิ
ไว้เข้าสิเอาไว้ที่เข้า
ไว้เข้าเหรอ โอ้โหสวย
โอ้ย เก่งอ่ะกัดเก่งมากเลย
สวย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 
โอ้ตาย ตาลเป็นด้วย
เอิร์ธเก่งไหมเก่งไหม
เก่งเก่งครับเก่งเก่งโอ้
นี่โอ้
ยตายแล้ว
ดู อยากเห็นหน้าเขา ผมอยากเห็นหน้าเขา เขามาชดประชันอ่ะ
เก่งมากเลย
เดี๋ยวดูนะผมดูงัดเดี๋ยวดูหน้าเขานะ
เฮ้ยเก่งมากนะเอ้ยตายแล้วเก่งมากเลยนะ
คลิปผมเนี่ยผมบอกว่าให้กดหัวใจผมอ่ะตอนนี้น่าจะมีกดหาอย่างเดียวแล้ว
แค่เฉาะเก่ง
เปลี่ยนเป็นหาให้เขาแล้วกัน
เตา
เดี๋ยวตอนแรกเราเจอเต้า
ตึง
แล้วเจออะไรต่อ
จะขน
เฮ้ย
เฮ้ย
อำผมแบบเนี้ย
ไม่เอานี่ไงขนมันนี่ไง
เอาจริงนะ
จริง
นี่คือคนเหรอ
ขน
มีทั้งเต้า ผมอยากให้คุณดูเรียกนี่ FC เอิร์ธนะ เขาจะขาดใจตายแล้วพี่ เขาบอกว่า
นี่จะทานในหมู่บ้านยังไงเนี่ยตาย
นี่ คนดูทางบ้านเขาหากันคลืนคลืนคลืนพี่เว้นจังหวะให้เขาหยุดหายใจนิดนึงเขาบอกหาไม่ไหวแล้วนี่เต้า
ครับ
เจอขน
คน
นี้เราทำยังไง
ก็ต้องปอกออกเดี๋ยวมันจะแดง
เพราะ เนี่ยเหมือนน้ำค้างที่ขนตรงเนี้ยถ้าเราไม่เอาออก ปึ้งเอาไปใส่ถุงเนื้อมันจะแดงมันดูไม่น่ากินวิธีการปอกนะครับเขาก็จะปอกให้เอาขนออกให้เหลือเป็นแก้มๆแบบนี้ดูดิ รหัสต่อมาคือบอกทีว่าคุณเคยเห็นไหมขนอะไรนะขนตาลเกิดมาเพิ่งเคยเห็นขนตาลนะ ขน อ้าวจริงนะเอาหัวเราะ ถ้าผมไม่มาที่นี่ผมไม่เคยเห็นนะตาลก็มีขนด้วยแล้วขนตัวเนี้ยมันจะทำให้แดงด้วย เนี่ย ขน
และอันเนี้ยคือจมูกตาลนะคะ คุณเอ๋ย
เดี๋ยวมีจัดมีขน
จมูกตาล
ใครไม่เคยเห็นจมูกตาลเขียนทีไม่เคยเห็นผมก็เคยเห็นวันนี้
เนี่ยค่ะ
ไหนจมูก
พอเราแกะส่วนนี้ออกไปแล้วแต่นี้จะมีส่วนเนี้ยยังอยู่เราก็เอาส่วนเนี้ย
อ่า
เอาไปต้มแกงได้ค่ะ
จมูก
เนี่ยค่ะ
ขายกี่บาทอย่างเงี้ย
ถุงละ20ค่ะ
เอาแล้วไงล่ะขายได้ทั้งลูกเลยอ่ะคือจมูกก็คือส่วนอ่อนที่อยู่บริเวณหัวของเขา
ใช่จ้ะ
จับเวลาให้เอิร์ธสดชื่นเลยครับมา 1 2 3มาเอาคำมันใหญ่1 2 3 4 5 6
แค่เลยแค่เลยครับแค่เลย แค่เลยครับโอ้ออกแล้วนะ ออกแล้วนะไง แต่มันจะออกแล้วนะ
นี่เป็นไงได้กินแล้ว
นี่ก็เรียกฟันดูด
นี่ได้กินแล้วเนี่ย เรียบร้อย ปอกเองนะ
ครับ
ลงท้องครับ
อร่อย
อร่อยจริง วันนี้ผมมาดูเขานะสนุกมากบรรยากาศดีมากแล้วก็ ยอดฝีมือจริงให้ผมดิแล้วไปยื่นให้หลังกล้อง
<laughs> ใส่ปากเลย
ยื่นเลยยื่นให้ผมนี่ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพี่ๆทุกคนนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมชิมก่อน มานี่ เขาเรียกอะไรเต้าตาลใช่ไหม แล้วผมชอบกินแบบนี้มากผมชอบเพราะว่ามันอ่อนๆแล้วยิ่งเอาไปลอยแก้วสุดยอดมาก
ครับ
บางคนเอาไปลอยขวดเนี่ยมันยาก
โอ้ลอยขวดนี้ลอยขวด
เราลอยแก้วดีกว่า <laughs> ชอบนี่มุกนี้ผมได้อะไรเหรอยิ้มลูกตาลร้านอะไรร้านอะไรจ้าร้านอะไรจ้า ร้านตัวเล็ก
ร้าน
ร้านตัวเล็กครับลูกตาลลงท้องครับ
นานโอ้โห สุดยอดเลย นี่สายแต่เอิญ
สดชื่นเลยอะ
<laughs>
แล้วเขาคล่องมากจริงๆผมว่าความสุดยอดคือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะคุณมีความรักในการงานอะ ความรักก็จะปรากฏรูปในการงานมันประสบความสำเร็จทำอะไรนะครับรักในการงานมีจิตจดจ่อมีความเพียรมีการแก้ไขประสบความสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเนี่ยทำตรงนี้ขายดิบขายดีเพราะว่าไงรักในการงานมันปรากฏรูปออกมาแล้วก็ได้ทำเป็นของอร่อยให้เรากิน พี่ถามคำหนึ่งเนี่ยถุงเท่าไหร่
70 บาทค่ะ
ปัญหาชีวิตของพี่เลยอ่ะคือว่า เวลาพี่จะเอาไปทำเป็นรอยแก้วอ่ะ
ปอกเหรอ อ่า
มันปอกยาก
มีเทคนิคค่ะ
มีเทคนิคใช่ไหม
ใช่
พาไปดูเทคนิคหน่อย
ได้ค่ะได้
รู้แล้วชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากๆคือเห็นไหม ปัญหาทุกอย่างคุณจะหมดไปคุณใช้นิ้วเดียวเลยเนี่ย ปึ๊บออกเลยเห็นไหมมือเดียวเลยออกเลยล่อนไปเลยดูดิดูดิ เสร็จแบบง่ายๆลอกปรื๊ดเดียววิธีการทำยังไงจ้าน้องเล็ก
นี้แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซค่ะแช่ช่องฟรีซให้มันแข็งก็ให้มันเป็นน้ำแข็งเกาะไปเลยค่ะแข็งที่สุดอะแล้วก็เอามาแช่น้ำ
เนี่ยมา อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ทิ้งไว้ใช่เอามาแช่น้ำทิ้งไว้สัก15
แค่นี้เลย
นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่เรา
อ๋อ
ให้มันร่อนนะคะ
10 นาที ก็คือแช่ช่องฟรีซให้แข็งเลยแล้วก็มาแช่น้ำทิ้งไว้ปื้นวิธีนี้เหมาะกับการทำลูกตาลลอยแก้วแต่ถ้าอยากกินฟินๆสดๆอ่ะมีดก็
ลอยแก้ว มีดปอกเลยค่ะ
ทางเลือกที่ดี
ใช่
ลุงไพเนี่ย9ที พี่อะไรนี่พี่อะไร
พี่ชัยครับ
พี่ชัย8 9 10 11 11ที
นับค้ามไปที่
เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้มือสั่นเมื่อกี้มือสั่น11ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห
นะเขาเป็นศิษย์รุ่นน้องไงเขาชอบน้อย
อ๋อ คือเขาก็เลยทำได้น้อยกว่าเป็นรุ่นน้อ่งคือสอนเขาไป
ใช ใช่
ตอนเราสอนเราบอกให้เขาทำจริงๆมันต้อง10กว่าทีแต่เราหลอกเขาให้9ทีแต่เขาดันทำได้
เขาดันทำได้
ผลไม้หนึ่งในที่ชอบที่สุดในชีวิตก็คืออันนี้ลูกตาล คุณดูแล้วคุณชอบกินลูกตาลแบบไหนบอกทีคุณชอบลูกตาลลอยแก้วลูกตาลแบบนี้หรือว่ากินลูกตาลสุกใครเคยกินบ้างเอาไปทำเป็นขนมขี้หนูบอกแล้วสดชื่นดีแต่ก็สดชื่นชอบอย่างเงี้ยที่สุดเลยที่สุดเลย ลูกตาลเต้าตาลอ่อนลงท้องครับ ตากล้องขำ
กินคำใหญ่แล้วเขียว
ผมจะบอกว่า ความลับอย่างหนึ่งคือว่า เมื่อวานนุ้ยพาฟันคุดมานะครับกินเข้าไปคือแบบเพราะว่าผมชอบกินมาก แล้วคือว่าฟันคุดยังไม่หายนะเพิ่งผ่ามาแต่ มันอร่อยอ่ะกินแล้วแบบคือด้วยความที่มันทำใหม่ๆนะเราออกมาจากต้นเนี่ยพอกินปั๊บเนี่ย มันจะแตกในปาก ข้างในมันจะมีน้ำอยู่ข้างในโอ้โหมันอร่อยแบบอ่ะลงท้องครับ สุดยอดความอร่อยอ่ะ บรรยากาศแบบดีมากแล้วกินเข้าไป โอ้โห อ่ะลงท้อง ข้างในนะเนี่ยคุณดูดิเห็นปะ เพราะว่าเลยอะเอาลงท้อง แล้วคือมันอ่อนกำลังดีมาก อร่อยมาก อีกอันหนึ่งก่อนตะกล้องกินไหม อร่อย ที่คุณเล็กบอกอยู่น่ะคุณไปดู เขาไม่ได้ปอกให้ดูนะ ผมรู้ว่าเขาจะปอกกิน แต่ผมอะ ที่เขารีบทักเขาเขาว่าไงรู้ป่ะ
บางทีอะเต้าใหญ่เนื้อเยอะบางทีลูกค้าคิดว่าเต้าเล็กแล้วมันอ่อน
ใช่ผมก็คิดว่าเต้าเล็กมันอ่อนเอาไม่เกี่ยวหรอ
ไม่เกี่ยวค่ะเต้าใหญ่ก็อ่อนอ่อนเยอะเลยค่ะ
แต่ที่ผมกินทุกลูกเนี่ย ดูแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันอ่อนอ่อนทุกลูก
อ่อนทุกลูก ถ้าเกิดแก่ก็คือนี่ค่ะเขารอทานอยู่
นี่คือปอกกินเองหรือปอกอะไร อ่ะจริงๆตอนแรกจะมาปอกกินเองเหรอ
เปล่าอะ
ฮะ
บอกให้ค่ะ
ลูกตาลหอมหวานอร่อยมากรอบแรกหวานหอมอร่อยมากตอนพอคุณเล็กมาปอกเนี่ยจะออกติดเค็มนิดนึง มันจะมีติดเค็มนิดนึงเราเล่นเราเล่นเราเล่น ฝากร้านเลยฝากร้านฟรีเอาเลยครับใครอยากกินลูกตาลเอาเลย
ค่ะ ก็เต้าตาลบ้านตัวเล็กนะคะปกติเล็กจะไม่ได้ออกหน้าร้านค่ะก็ทำในดงแล้วก็เน้นจองหน้า Facebook ชื่อตัวเล็กนะคะก็ทักมาจองได้แล้วเล็กก็จะส่งบริเวณเมืองกาญพนมทวนอะไรเงี้ยค่ะต่างจังหวัดไม่ได้ส่งนะคะเพราะว่ามันจะค้างคืนแล้วก็ลูกค้าจะทานไม่อร่อยค่ะ
อ๋อขายเฉพาะเมืองกาญให้เบอร์ไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะไว้ถ้าเกิดผ่านมาเมืองกาญได้
ไม่ให้เบอร์ใช่ไหม หนุ่มๆนะครับ FC เอิร์ธที่ดูนะครับเอิร์ธสดชื่นให้ความพยายามแล้วนะครับผมถามเบอร์ให้แล้วไม่ให้ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ให้เพราะ
เฟซบุ๊กตัวเล็กค่ะ
นี่ ดู เดี๋ยวขมัดแล้ว ไม่ได้เลยเขาไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากกินมาที่ไหนอะ
มาที่ห้วยสะพานพนมทวนค่ะอำเภอพนมทวนเจ้าตาลบ้านตัวเล็กกาญจนบุรีค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเต้าตาล
เวลาเขาบอกว่าทำงานให้เอาหัวใจไปอยู่กับงานเอาความสุขไปอยู่กับงานมันก็เพลินเพลินเพลิน
ค่ายเสือผ้าเมืองกาญมาห้อมนะครับ
ใครครับ
เจเจ
เจเจ
จามจุรียักษ์นะครับ
จามจุรียักษ์
คนเยอะครับน่าเที่ยวฮะ
เสื้อยืดกาญจนบุรีค่ะ
อะไรนะ
เสื้อยืดกาญจนบุรีค่ะ
เสื้อยืดกาญจนบุรีไปหาได้ขายวันไหน
ขายทุกวันแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปถ้าวันนี้เอิร์ธไม่มาผมก็ไปแล้ว
ขายทุกวัน วันนี้มาเชาะเอิร์ธดูโดยเฉพาะเลย
ครับครับ
วันนี้ขอบคุณลุงไพนะครับขอบคุณน้อง
น้องเล็กค่ะ
เล็กนะครับได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้ข้อคิดให้กับชีวิตนะเรื่องการรักในการงานเรื่องความสุขเพราะบอกเอิร์ธสดชื่นพูดเสมอว่า ผมนับถือคนที่สามารถมีความสุขได้ทุกวันวันนี้มีความสุขได้สาระได้ความรู้ได้ข้อคิดได้แรงบันดาลใจนะครับรวยอะไรไม่สำคัญเท่ารวยความสุขความสดชื่น สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือ ความรักจากครอบครัวเพราะฉะนั้นส่งความสดชื่นจากกาญจนบุรีขอให้ทุกคนสดชื่น